ธรรมบรรยายเรื่อง มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาโดยคุณสาวิกาศาสตร์พงศ์ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ตอนที่ห้า อุบัติเหตุ ใครๆก็หวังจะได้แต่กุศลวิบาก หรือทำกุศลเพียงเล็กน้อยก็ปรารถนาจะได้ผลมากๆ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตนเองได้เคยทำกุศลไว้มากน้อยแค่ไหน และถ้าศึกษาเรื่องชาติของจิตและพิจารณาจิตของตนเอง ก็จะพบว่าในวันหนึ่งๆนั้นมีอกุศลจิตมากกว่ากุศลจิต และการกระทำนั้นก็มาจากจิต ถ้าจิตเป็นอกุศลจะให้ทำกุศลก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นการที่จะหวังว่าชีวิตจะพบแต่สิ่งที่ดีๆย่อมเป็นไปไม่ได้เลย มีครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดิฉันและสหายธรรมหลายท่าน เช่นมิสเตอร์อลันไดรเวอร์ วิทยากรผู้เฉียบแหลมของมูลนิธิ คุณแม่ของคุณอลันและสามีของท่านที่มาจากออสเตรเลีย มาเที่ยวเมืองไทย ดิฉันได้พาท่านไปเที่ยวที่จังหวัดอยุธยาและกาญจนบุรี ระหว่างเดินทางผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี รถได้ประสบอุบัติเหตุ ทำให้คุณอลันและคุณแม่เสียชีวิตทันที คนที่เหลือบาดเจ็บสาหัส ตอนนั้นดิฉันไม่เข้าใจธรรมะมากนัก จึงร้องไห้คร่ำครวญว่าทำไมต้องเป็นดิฉัน ดิฉันทำแต่ความดี ทำไมจึงต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างนี้ บุญกุศลไม่ช่วยดิฉันเลย ท่านอาจารย์ท่านก็เมตตาไม่พูดอะไรเลย ตอนหลังดิฉันจึงได้ทราบจากท่านว่า ต้องเป็นเรา เพราะเราเป็นคนทำไว้เอง ไม่มีใครทำให้ใครเลย จริงๆเป็นกรรมของเราเองที่ทำไว้แล้ว และคราวนั้นแม้ดิฉันและเพื่อนจะประสบอุบัติเหตุ ได้รับความเจ็บปวดทรมานมาก แต่ได้รับกำลังใจจากสหายธรรมของมูลนิธิมากมาย ที่ท่านกรุณาเสียสละเวลามาเยี่ยม ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง สิ่งที่ไม่คาดคิดไว้ก่อนคืออุบัติเหตุก็เกิดขึ้น เป็นบทเรียนให้รู้ว่าชีวิตนี้เป็นของน้อย ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเวลา เห็นชีวิตชาติหนึ่งที่หมดไปอย่างกระทันหันของบางคน ที่ยังมีความหวังว่าวันต่อไปจะไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ จะพบความสุขสนุกสนานอย่างไร แต่ความหวังนั้นก็ไม่มีทางเป็นจริง เหลือแต่ความหวังที่จะสะสมในจิตที่จะเกิดสืบต่อในภพชาติต่อต่อไป จึงเห็นว่าขณะก็ผ่านไปผ่านไป การสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ในชาตินี้ก็ใกล้จะหมดไปเช่นกัน ถ้าไม่ได้ศึกษาพระธรรมในขณะที่มีโอกาสที่หาได้ยาก คือได้เกิดเป็นมนุษย์ที่ไม่บ้าใบ้บอดหนวก ไม่พิการแต่กำเนิด เกิดในประเทศอันสมควร ได้พบพระพุทธศาสนาในขณะที่พระสัทธรรมยังไม่เสื่อมสูญ ได้มีโอกาสฟังพระธรรม จากผู้ที่เข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อได้ให้ได้รู้ความจริงว่า ทุกขณะมีสภาพธรรมะเกิดปรากฏให้ระลึกศึกษาลักษณะ ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อน และจะไม่รู้ต่อไป ถ้ายังปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ได้ศึกษาพระธรรม ให้เข้าใจมากขึ้น จนเป็นเหตุปัจจัยให้สติระลึกศึกษาลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้ หัวข้อต่อไป มะเร็งเป็นเพียงชื่อ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดิฉันตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเต้านม เมื่อทราบจากคุณหมอครั้งแรกดิฉันหวั่นไหวมาก กลัว วิตกกังวล เห็นภาพของผู้ที่รับการรักษาด้วยเคมีบำบัด มีผมร่วง เล็บดำ คลื่นไส้ อาเจียน ดิฉันไม่มีปัญญาอะไรเลยตอนนั้น แต่ยังน้อยกว่าเมื่อประสบอุบัติเหตุ เพราะคราวนี้ไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญ เป็นแต่น้ำตาคลอตลอดเวลาที่คุยกัน กับคุณหมอ ดิฉันเคยได้ยินอาจารย์กล่าวตอนหนึ่งถึงความตายว่า เมื่อไรก็เมื่อนั้นพร้อมเสมอ ตอนนั้นดิฉันบังอาจคิดว่าตัวเองก็พร้อมเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้น แต่เมื่อมีเหตุการณ์ที่คิดว่าตัวเองใกล้ตาย กลับกลัวตายอย่างมาก ดิฉันยังไม่อยากตาย คิดว่าดิฉันยังทำกุศลที่จะเป็นเสบียงในชาติต่อไปน้อยอยู่ ปัญญาของดิฉันก็ยังน้อย บารมีของดิฉันก็ยังไม่ได้สั่งสมมากพอ ตอนนั้นดิฉันคิดถึงท่านอาจารย์ เพราะรู้ว่าท่านอาจารย์เป็นแหล่งของปัญญา ถึงดิฉันจะมีปัญญาน้อย แต่ก็ยังดีกว่า แต่ก่อนที่รู้ว่าจะหาปัญญาจากที่ไหน นึกว่าถ้าบอกอาจารย์แล้วท่านจะพูดว่าอย่างไร คิดจะโทรไปหาท่านเลยทันที สามีก็ห้ามไว้ว่ารบกวนเวลาส่วนตัวของท่านมากไป มีอะไรก็จะถามตลอด ไม่คิดเองบ้าดิฉันจึงรอจนกระทั่งถึงวันสนทนาธรรม ที่บ้านคุณหญิงนพรัตน์ และเรียนท่านด้วยน้ำตาคลอเบ้าเช่นเคย ท่านบอกว่ามะเร็งก็เป็นเพียงชื่อเหมือนโรคอื่นๆ คำพูดสั้นๆตรงจุดของท่าน ทำให้ดิฉันคิดได้ว่าที่ดิฉันมีทุกข์เป็นทุกข์เพราะชื่อมะเร็ง รู้ว่าเป็นโรคร้ายแรง การรักษาก็แสนจะทรมานต้องผ่าตัด ต้องฉายแสง ต้องให้เคมีบำบัด ที่มีผลข้างเคียงมากมาย ถ้ารักษาไม่หายก็จะลามไปอวัยวะอื่นๆและในที่สุดก็ตาย แต่ตอนนี้ดิฉันไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลยทุกอย่างเป็นปกติเหมือนเดิมถ้าคุณหมอไม่ตรวจด้วยเมมโมแกรมก็บอกไม่ได้ว่าเป็น แล้วดิฉันจะทุกข์ร้อนทำไม ไม่มีใครตายก่อนความตายจะมาถึง ดิฉันจึงสบายใจขึ้น และรับการรักษาด้วยการผ่าตัด ระหว่างที่รับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชดิฉันได้รับความเมตตาจากสหายธรรมหลายท่านที่กรุณาไปเยี่ยม คืนก่อนวันผ่าตัดท่านอาจารย์ได้กรุณาโทรมาบอกว่า ขออุทิศบุญกุศลที่ได้ทำมาทั้งหมดให้ดิฉันอนุโมทนา เพราะกุศลที่ดิฉันอนุโมทนานี้เมื่อให้ผลก็เป็นปัจจัยให้ดิฉันปลอดภัยได้ ดิฉันซาบซึ้งในเมตตาของท่านอาจารย์และปิติมากค่ะ เพราะทราบว่าท่านอาจารย์มีบุญกุศลที่ทำไว้มาก นอกจากนั้นยังมีสหายธรรมท่านอื่นที่กรุณามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ กุศลจิตทั้งหลายของท่านผู้เมตตาเป็นเสมือนน้ำทิพย์จรรโลงใจ น้ำใจทำให้เย็นสบายอย่างนี้เอง ทำให้วิกฤตนั้นผ่านไปได้ด้วยดี ดิฉันขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่าน เมื่อผ่าตัดก้อนเนื้อและเลาะต่อมน้ำเหลืองออกมาตรวจแล้ว ก็พบว่าเชื้อไม่ได้กระจายไปจากก้อนที่ผ่าตัดออกไป ดิฉันไม่ต้องฉายแสงไม่ต้องรักษาด้วยเคมีบำบัด คุณหมอให้กินยาคุมฮอร์โมนวันละหนึ่งเม็ดเป็นเวลาห้าปี เป็นอันว่าดิฉันเสียค่ากินเปล่าคือทุกข์ล่วงหน้าไปก่อนฟรีๆ ทุกข์เพราะความคิดของตัวเองทุกข์เพราะกิเลสของตัวเองทุกข์เพราะปัญญาอย่างน้อยนั่นเอง เมื่อตอนที่ทราบว่าคุณหมอใหม่ๆว่าเป็นมะเร็ง นั้นยังดีที่ดิฉันและสามีตัดสินใจที่จะไม่บอกญาติพี่น้องเพราะไม่อยากให้คุณยายและคุณแม่ต้องเดือดร้อนใจเนื่องจากท่านมีอายุมากแล้วท่านจะต้องวิตกกังวลมากกว่าดิฉันที่รู้ตัวว่ายังไม่เจ็บปวดหรือเป็นอะไรเลย อยากตอบแทนพระคุณท่านด้วยการไม่ทำให้ท่านต้องเดือดร้อนใจ และเป็นการง่ายสำหรับดิฉันที่จะไม่ให้ใครรู้เพราะดิฉันอยู่กรุงเทพ ญาติส่วนใหญ่อยู่อยุธยา ดิฉันกลับไปเยี่ยมอาทิตย์ละครั้ง บางอาทิตย์ที่ไม่ว่างก็ไม่ไป แต่ก่อนวันผ่าตัดสามีคงกลัวว่าดิฉันอาจจะเสียชีวิตจากการผ่าตัด และจะเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่จะรับมือได้ถ้าญาติพี่น้องจะรู้ทีหลัง จึงโทรไปบอกน้องสาว พอเธอรู้เท่านั้นก็เกิดเรื่องใหญ่ โทรมาร้องไห้คร่ำครวญว่าทำไมถึงไม่บอก ดิฉันผู้เป็นคนป่วยกายต้องปลอบโยนผู้ป่วยใจเป็นเวลานาน และบุพการี ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ต้องเดือดร้อนด้วย เพราะพอคุณแม่ทราบก็จุดธูปเทียนบอกคุณพ่อที่ล่วงลับไปนานแล้วให้มาช่วยลูกสาวด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้ดิฉันเห็นคุณของปัญญามากขึ้น นี่คือชีวิตที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาน้อยๆของดิฉัน แต่ปัญญาขนาดนี้ก็ทำให้ดิฉันมีความสุขมากกว่าเมื่อก่อน ได้ฟังธรรมมากมาย ดิฉันไม่ต้องเสียเวลาวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่ถึง หรือสิ่งที่ล่วงไปแล้ว และแม้จะวิตกกังวลบ้าง ก็จะหายไปเร็วกว่าแต่ก่อน เพราะรู้ว่าเป็นอกุศล จิตที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างนั้น และอกุศลเป็นสิ่งที่ควรละ ควรเจริญแต่กุศล และความวิตกกังวลนั้นก็เป็นเพียงสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดแล้วก็ดับเหมือนสภาพธรรมะอื่นๆ จบ ธรรมบรรยายตอนที่สี่ เรื่องมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาโดยคุณสาวิกา ศาสตร์พงศ์ ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่ แปด หก เจ็ด วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด